สวัสดีค่ะ กลับมาถึงนากันแล้วนะคะ ให้พวกถืออะไรบ้าง
อย่าไม่ อืมอืม โย่เออบ่ได้ได้นี่สาวน้อยนี่ ไม่
เลี้ยงแต่หมา โอ้ยแต่แค่แก้วหมา
อันนี้รอลงกระป๋องก่อน
จะไปนั่งเล่นแล้วมันเห็นแปลก
เออ กลับมาถึงแล้ว
จริงเหรอ
ตายแล้ว ไหน
โอ้ยใบนี้รอด ดูมันดิเหม็นก็เหม็นไม่เล่นด้วยแล้ว
อ้าว มันกินอะไรมาล่ะ
มันตัวเหม็นไม่ได้กินหรอก
จริงเหรอ
มันเหม็นมากเลยไปอ่ะ
ไปเปิดน้ำใส่ดอกไม้ก่อนนะคะ คอสมอสทางด้านหน้าค่ะ ไม่ได้ใส่นะ โอ้ กำลังออกดอก สงสัยน้ำหลุดแน่ๆเลย จำปา ส่วนจำปาเรียกหาตั้งแต่เช้าไม่ไปยังไม่ได้กินอาหารเลยตั้งแต่เช้า มีอะไรมีกระเป๋าเดินทางด้วย ประสานเสียงกันเลยนะ เอา กินเอา
ฮะ
เอากิน
เออ
กินด้วยกัน
ดี
กินด้วยกันกินด้วยกัน
มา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 กินอาหารว่างยามบ่ายแล้วเด็กๆแล้ว
เอา เอา นี่แบ่งกันคนละกองเอา
สามมุมสามมุมเออคนละมุมคนละมุม
มา
อ้าวแล้วระเบียบไปไหนอ่ะ
ไม่รู้มันไม่อยู่นี่หรอ
กินกันคนละกองห้าม
ระเบียบหายไปไหนระเบียบ
ห้ามห้ามเข้าถาดห้ามเข้าไปในถาดเออ
ระเบียบวิ่งลูกวิ่ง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 
เร็ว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 
นี่
เอา กินด้วยกัน เอาเอา เอาอย่าแย่งกันนี่ไง
เสียงดังทำไม
นั่นไง
ไปกินอาหารแมวค่ะ
นี่จำปายังไม่ได้กินตั้งแต่เช้าเลยจำปา
เหรอ
อืมมันเรียกไม่มา
อ๋อ
เรียกแล้วมันไม่มาแล้วก็เราไปขึ้นรถไปเลยเดี๋ยวมันเช้านี้
เวลาไม่ได้ใช่ไหม
กิน อ่าก็เลยไม่ได้กินเลย ตั้งแต่เช้า อ้าวอย่าทะเลาะกันสิ สิ
เอ๊ะ ให้รักกันเป็นพี่น้องกัน
เอา กินด้วยกันกินด้วยกัน เออกินด้วยกันกินด้วยกันกินด้วยกัน มากินไปสองสาวอิ่มแล้วบ่หืม กินด้วยกันนะอิ่มหรือยัง
เอาเขาเยอะขึ้นไปค่ะ
อ่ากินด้วยกันนั่นแหละรักกันไว้รักกันไว้
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็ร้องเองมัน
ใครทำ
ไม่รู้ไม่มีใครทำเลยนะ หยุดแล้วรอบนึงแล้วก็ร้องอีกแล้วรอบที่สองนะคะนี่ นั่นอ้าวร้องเองหยุดเอง มารดน้ำผักก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้รดน้ำเลย โอ้หอมก็เริ่มงามแล้ว ผักนี่กินได้แล้วนะนี่ สลัดนี่ อ้าว น้ำไม่ไหลเหรอเนี่ย เออน้ำไม่ไหลจริงๆด้วย ผักกาดก็กำลังโตแต่ว่าเป็นรูนะนี่แมง แมงกิน เออน้ำไม่ไหล เอฟ ซี นี่ วันนี้น้ำไม่ไหล น้ำบ่ไหลเลย เออผักอันนี้ก็นี่ นี่ พี่รักบอกว่ากินเหมือนสลัดนี่แหละ หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วนะนี่ โอ้ไม่ได้รดผักแล้ววันนี้น้ำไม่ไหล แต่ไม่เป็นไรมันยังเปียกอยู่เลยนี่ อืมเอาเอาเอาเริ่มไหลแล้ว ยังเปียกอยู่นี่กินได้แล้วสลัดนี่กำลังงามกำลังพอดีกินเลย เพราะว่าถ้าถ้ามันแก่มันจะไม่อร่อยเขาบอกมันจะขมต้องกินแบบอ่อนๆแบบนี้แหละ โอ้ย นี่แหละข้าวโพดเรานี่แหละเราจะได้กินข้าวโพด ถ้ามันมีสองต้นเราก็เอาออกต้นหนึ่งเนาะ ไม่ต้องเสียดายเอาออกให้มันเหลือสองต้น อันนี้ก็ข้าว มันมากับฟาง ข้าวก็งอกดีดี โอ้ น้ำไม่ไหล อืม มีต้นมะละกอด้วย หญ้าก็ขึ้นดีดีนะนี่ เพราะมันมีปุ๋ยคอก หญ้ามันก็มากับปุ๋ยคอก ถอนกล้าออกก่อน มีต้นอะไรนี่ ต้นมะเขืออะไรเนาะ โอ้ ข้าวโพดนี่ กำลังงาม โอ้ หญ้าก็งาม ต้องได้มานั่งขุดหญ้าออก นี่แมงตัวลายๆนี่แหละนี่ที่มันกิน ที่มันกินใบผัก เอ๊ะอันนี้อยากรู้จังเลยว่าต้นอะไรเนาะ หรือว่าเป็นต้นหญ้าหรือว่าเป็นต้น มะเขือ หญ้าก็กำลังถอนดีนะ เพราะว่ารากมันยังไม่ยาว ถ้าเราพรวนดินนี้โอ้ มันก็จะโตไวมากเลยนะนี่ ผัก กลับกลับกลับ โอ้ฟักทองนะ ฟักทองกำลังงาม น้ำไม่ไหล อันนี้กินได้หรือยังเนาะนี่ ผักขนาดนี้นะ เขาเด็ดไปกินกับป่นไหม เดี๋ยวลองเก็บไปกินกับป่นดูเนาะ ป่นปลาทู น้ำไม่ไหล อันนี้ผักเขียวปี ต้นข้าวโพดก็งามไวนั่นนี่ อันนี้ ผักกาดกูดบ้า ขึ้นมาสองใบก็มีแมงกินแล้ว ต้องซื้ออะไรนะ สมุนไพร สมุนไพรพ่น ควันไม้เนาะ แต่ว่าข้าวโพดก็กำลังงามนะ เอฟ ซี เอ้ย ปะ น้ำมันไม่ไหลค่ะ ดูดูนี่ น้ำไม่ไหล สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถั่วก็กำลังงาม เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะทำค้างถั่วเนาะ นี่นะคะ แปลงผักของเรา ฝากเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ส่งคลิปให้ข้ามด่านอยู่ให้นานเกิน ห้านาทีหกนาทีด้วยนะคะ แล้วก็ดูกล้วยของเรานะ ไม่ใช่กล้วยของเราสิ กล้วยสวนพี่ยูโรสิ นี่กำลังงาม ยอดอวบอวบอ้วนๆนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ออกปีนะ ไม่ได้ยังไม่ให้อยากให้มันออกตอนนี้หรอก ให้มันออกช่วงหน้าฝนมันจะเครือใหญ่ลูกใหญ่ แล้วก็หวีใหญ่ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ